ไม่ซุ่มค้าี่น้องๆปีเฮาข่าวตั้งเสียงค่ะเหมือนไน่ป้าเงตีปลูกหมอกประเดงูสีมาเขินาย่จำตุยขาอ๋อหมอกประเดงูอันนายป้าเงจุนตีพล้ามาเสียกว่าติมาปลูกจำตุยขาอ๋อความไทยแท้เปิ้นห้องว่าดอกข้าวพันสาไหนขาวหวาความไทยแท้ป้าเงอําผู้คันเนาะควางบันคันหน้า ตหลูหอมอกเจไหนในปาเงตีมา,วามกวังเจไหนเฮย่ากักันอันเจ้นไหนในในก็ปาเงตีจำปุกจำตุยขาหน้าปาเงคายู่ว่ามันออกตัวมาไหนออกทีหมอกมันห้าออกทีการมันห้าเนใี่ยแหละใครพูดเลยมาปลูกจำตุยขาโอย่าก็เอาเหรนวีบันดีตั้งหรือเหยห้พโปทมทมขาหน้าโอย่าเนี่ยก็เอาน้านำพูดปันก็วยา่าอาโอมันง่ายงายอยู่ค่ะเหมือนตั้งได้ปเดาเงยำปลูกอยู่ขาโออ อันการมั่นเลยหยดมั่แมนแหน่ก็ปังเห่อําเทุนเปียติเอาเฮ็ดขึ้นปุ๋ยมั่นคะอ้ออ๋ลูคในายก็ผุนด,ดิดต,ตัคควข้าก็บมวดต้องฟ้าไหน่ล้ําลงไว้เชนไหนคาหนาออลูดุยๆก่อนคะลูตุนอ่อนเชนไหนพอะออกมายาาอัน,นไหนก็ประวติมีแหน่ก็14 1สิบห้าวันในแตมีกาออกมาไว้แต่ไว้วาคาหนอหลีอ้าแท้เต้คหลีฮักแท้เต้ก่อนคาะนะ พวา่าออกตันมาจะไหนแหน่ก็ปางเหงยก็ตีเอาตันอ่อนจะไหนเสียก็เตีไข่ปลูกแทงตีเนืองค h a อ s อู้ด้ยด้วยคาร้หลี่ฮักเต้นหลีฮักว่าคารนอโอ้แทงตุนอ่อนอันไหนซ้ำมีปลาหักมันอยู่ยาวโจมเต้จมว่าค่ะด้วยรู้แทงตีกันนในายซ้ำปางเหงเอากันมันมาใส่ไว้คารนอด้วยรู้ออกตันมาหนำเต้นหนำว่าค่ะพว่าเป็นจะไหนเตะออกตันดีการมั่นอันว่าในใจเต้ยาวคารนอ ด้วยขาลูตีกันนใน่ออกเป็นสามสี่ตัว,ว่านค่ะตนวอ่อนออกมาหนำหนำเจะไหนกัวจูมเต้จูบไหนเอ้าค่ะอ๋อติไรผูกตุนหนำหนำเน,น,นี่ค่ะนอตั้งไปมอในปาาเงเอาเปิกมะเป้าใส่บันอันตั้งค่ะอ๋อก็ปูว่าเปิกมะเป้าในมันทิ้งนํำบันแย่ก็เหรียญอันเท้าใส่ไว้ก็มันลูกออกกว่านั่นคันนะก็เปไหนเลปาเง,งก็ใส่ไว้ค่ะเพราะยาก็เอาเหรียญใส่ตั้งเหนือค่ะอ๋อเพราะว่าเหรียญใส่ตั้งเหนือยาแี่ก็เอา เอาเปิ่มหมกป้าอ่อนให้มาใส่ล้อบ้านแทงตั้งเนื้อให้แทงขาอ้อปอยเงกัวเอาตันหมอกอ่อนเจ้านายกัวมาใส่บ้านตั้งเหนือป้าเง่กัวกูตันหมอกอ่อนเจ้านายให้ตายนายกัวป้าเง่กัวใส่ร้อยๆกีขาอ้ออันตีมีหักเจ้านายแนบกูตื้อกว่ากูหักกว่าแลป้าเง่กัวเคสละหินละร้อยขาอ้อป้าเง่กัวอําต้นมีตันหมอกสีมาเขินให้ขาหนอกูเปื้อนนายลายลายล่วมล่าลิลิเตเต้ขาอ้อ พ่อแกก็เอาผองเปิดกไข่ไก่แน่มาใส่บานคาอ้อเปิดไข่ไก่แน,น,น่นมันรีตาตวนคาอ้ออันนห้ก็เปลี่ยนผงเปลือหมักเป้าคาอ้อติใส่บานดีจอมเกต,ตัวอ่อนน่้คาอ้อพ่อแก้าไหนก็เอาน้ำพุทปานห้พปจุ้มๆไหนก็เยาวๆคา,าอ้อ เทียงวันเนืองม,มาปางเหงก,กว่ามัดด้ยตูนอ่อนอันที่เฮาปลูกไว้แน่นผืนไรมาห,าหนันในใจอมัมลีเซอินค่ะก็ปูว,ว,ว่ายหันอยู่วัดเชนไหนในตุ้ไว้เชนไหนไหนกูปางเหงก็ใจมลีเซอินค่ะนะปางเหงทางในเด็ดติดเป็นนกไม้ยักษ์ไอ้ขายู่ที่เฮิ่นปางเหงซ้ำนกอ่อนนั้นมันมีน้ำเต้นน้ำวาคาอ้อว่าบันตั้งพิษนกอ่อนอยู่ก็มไปใจไปถูกคานอฮาหลูเฮกงังบันตาตูนอ่อนเฮาเกี้คานอ่อกบันไหนเลยปางเหงก็เอา ไม่พลาสติกเขมใาสา่ปานย่าก็เอาถุงพลาสติกเข้มาเฮ็ดมุงปานพอยาก็มัดปันตั้งใต้เนี่ยก็มนวกวกันเนี้ยกว่าเนีคันเนาะมันง่ายๆคยือรู้ว่าตั้งพเพชรไผ่เนี่ยแต่โยนในเ้นหางหลีหนึ่งเ้นแก่ไหนเยา่คันเนาะหางหางหางลีหลีหักก็หลีหักเต้เต้คันเนาะ อยู่กว่าอยู่มาต้นหมอกปาแเงก็มีมากเก่าเหลือน,นยาว่าอ๋อมาเหลียวก้ต้นใหญ่มาจ้าไหนก็จุ้มเะจุ้มว่ค่ะแต่เหลียวในส้นหลินบันมันเีอยป่าเนี่ยก็เอาคีบวูบของในมาใส่ปันตั้งเหนือมา่าอ๋อหนังหือต็มมีเฮียงขาอหรลอใส่ปันเา,าวา่ะอ๋อเอยาเนี่ยก็เอาหลินใส่ปันตั้งเหนือแทง่ะอ๋อยุกวายูมา จริงๆออกหมอกมากเนก็ไล่หันหมอกมาจังไหนนก็จุ้มแต่จุ้มมาตั้งจุ้มในหาที่ว่ามีาค่ะอ๋อลิฮักเตลิฮักว่าเนาะมันืเอาเยก็เต็มดหูีพลายาค่ะอ๋องินีเงินสมพดยปนนปนฮงั้งเงค่ะพี่น้องๆพี่ฮาขอตั้งเสียงให้ป้ออยู่ลีเก็นหวานกลยินแคมษาอนายกอย่าให้มีกว่าลมาหลายสว่าให้ป้อลวดพลวดเข็นสิกมีานะไม่สค่ะ